ใจคือความรู้ที่อยู่ครองร่างนี่ะทั้งเรียกว่าใจหรือเรียกว่าจิตคือความรู้อันหนึ่งอยู่ในท่ามกลางหัวอกนี่แหละ แต่ความรู้นี่ยังไม่ตะล่อมตัวเข้ามามันจึงซ้างไปหมดทั่วสา,ารพานางกายคนทั้งคนยึงเป็นความรู้ทั่วไปหมดเลยจับความว่าจิตไม่ได้นะว่ามันอยู่จุดไหนเมื่อเราภาวนาเข้าไปภาวนาเข้าไปอย่างนี้แล้วจิตใจของเราจะจะค่อยสงบรวมตัวเข้ามาเหมือนเราตากแหว,ว้แล้วดึงจอมแหเข้ามาตีแหก็จะหดย่นเข้ามาย่นเข้ามาจนรวมเป็นกองแห อันนี้กระแสะของจิตที่มันชิดฟุ้งซ่างบุ่นวายซึ่งเป็นเหมือนกับเขาตากแหไไ้นั้น เอาพุโทโธคือจอมแหนี่ยึดอันนี้ไว้มีสติกำกับมือนี่แล้วกระแสของจิตจะค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาแปลนความสงบเย็นที่นี้ไม่มีอารมณ์อะไรมาคิดมากวนมายุ่งมาเหยิะมีแต่ความสงบความรู้นีด้เด่นขึ้นเด่นขึ้นอย่างนั้นก็เป็นความสว่างสวายความก็จะจ่างแจ้งขึ้นภายในจ,ใจิตใจแล้วจะเห็นใจของเราว่าเป็นของแปลกประหลาดสิจันล้นโอกลงสารไปแล้วนะเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่า มันเลยโลกไปแล้วถ้ายิ่งจิตมีความได้เหยียดมากกว่านี้แล้วยิ่งไม่มีอะไรเทียบเนี่ในสามในโลกฐานนี้จิตเลิศก,กว่าทุกอย่างทุกอย่างเพราะจิตเป็นธรรมแล้วนั่นคืธรรมท้ามาเลิศเลิศอยู่ที่จิตใจเท่านั้นจะเป็นผู้สัรับสัมผัสธรรม เราต้องพยายามทำนะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไปการบ้ายพาสวนมนเป็นงานที่ชอบทำที่สุดแล้วเป็นสารประโยชน์แก่จิตใจของเราอย่างมากเงินทองเข้าของกองเข้าภูเขาสู้ไม่ได้นะ เวลาใจได้รับสมบัติทรมสมบัติเข้าสู่ใจแล้วจะปล่อยสมบัติภายนอกไปเป็นระดับดาไม่ติดใจกัมันยิ่งกว่าการติดใจนีอการดุงดึงดูดดูดดื่มในธรรมของเราที่อยู่กับใจซึ่งมีความสงบเย็นใจแปรพลานะเอาใจรรอยู่ภายในใจสง่างามอยู่ภายในนี้มันก็เริ่มปล่อยสิ่งทั้งหลายก็ไปเป็นระดับดานี่ละการภาวนาเห <c oughs> ็นประจักษ์นี้นะ ทำผู้เจ้าเห็นสติรณร้นต่อจากนั้นเขวามาบาปบุญนรกสวรค์นี้จะกระจ่างขึ้นภายในใจแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เวลามันเป็นขึ้นมาแล้วปิดไม่อยู่พระผู้เจ้าไม่เคยโกโหกโรกซอนตามความเป็นจริงแต่เราไม่เห็นที่เถืๆก็เหมือนกับเป็นโมฆะาไปสานราโคนตาบอดคอจิตมันสว่างกระจ่างแจ้งเข้าไปสิ่งที่ทรงสอนไว้แล้วนั้นไม่มีปิดบงังนี้รับเป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตากันหมดยิ่งทําจิใตใจให้มีความดูดดื่มไปเป็นลำดับลำนา นี่ที่นี่บอกให้จ้างให้ทำบาปก็ไม่ทําเมื่อจิตได้เข้าถึงขั้นนี้แล้วบาปบุญรู้ชัดเจนกับใจโอ้บาปนี้เป็นความเป็นภัยเป็นเวรต่อสารโลกมานานบุญนี้เป็นคุณประโยชน์แก่สารโลกมานานเพิ่งมาปรากฏในหัวใจของเราตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนั่นแล้วก็ลนะอายต่อบาปผีอโอต,ตปาความชิรุ่งกลัวตบาปเปิดเองมีเองไม่เกิดทอะไรทั้งนั้นเนี่ยเนี้ ใจของเราก็ยิ่งสว่างจางแจ้งที่ตายแล้วจะราเกิดที่ไหนมันก็ยิ่งกระจางภายในจิตใจไม่ต้องไระทูลถามพระพุทธเจ้าทำท่านสอนมาแล้วให้รู้ทำจะพาลูไาเห็นพาไปาเองมีอาการภาวนาเป็นสินน่งสำคัญมีตั้งแต่ว่าชาพูชาพูพุทธพ่อคาเดียวไม่ติดใจเลยนี้ไม่สมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวทู การที่ไหนอย่างน้อยเราเดินไปเดินมาก็มีพุทธโทธติดใจของเราเป็นเครื่องหมายของเราถือพุทธหรือศาสนาพุธทธรมโมหรือสังโฆดีเขียนนังถืออยู่ก็าตามเราเลลึกถึงพุธทธเระลึกได้ เป็นทำมันเลิศเลยชิงอื่นเราคิดมามากมายมันเลิศเลยที่ตรงไหนมิจะสร้างความเอางวงรู้มายให้เราเกิดความโรคความโกรธดาก็ตนามากขึ้นเมื่อความคิดไม่เป็นท่าความคิดเลี้ยวแหลกแบ่งแนวเหล่านั้นเรายังขอใจคิดกับมันได้นี้เราจะเพาะเราจะบังคับอิกใจของเราให้คิดกับพุทโธธรมโมสองโคนี้ไม่ได้เหรอเขียนหนังสือก็คิดได้แต่คิดเรื่องกิเดสมัมยังคิดได้คิดแลอวก็แล้วทำทำไมคิดไม่ได้เพราะหัวใจลงเดียวกันหัาบังคับเะรอย่างนั้นถ้าเราอยาก เป็นคุณดีให้บางคำนะอย่าปล่อยเลยตํำเลยน่าจะจมจริงๆนะพระพุทธเจ้าแสดงไว่าไม่มีสองนะหนึ่งเท่านั้นนะคือพยานอย่างทราบของพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกเป็นยังไงเห็นตามความเป็นจริงไม่มีสองเนะี่ย้ว รัรพังมาคาใดเป็นคำถูกต้องแน่นยางไม่มีสอง,องเรียกว่าหนึ่งเอกนามกิงแปลว่าหนึ่งไม่มีสองได้แก่คำอย่างสอนของรูพุิธเจ้าเราทั้งหลายที่ตั้งใจปฏิบัติแล้วจะมีความสัง่าน,นามภายในตัวของเราเอาอย่างน้อยให้รักษาอย่างที่ว่านะ